สวัสดีครับมาพบกับมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยามกันต่อนะครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าถูกทั้งบนและล่างอยู่ อย่างงวดที่ผ่านมาก็ถูกอยู่ในเลขของกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สามนะครับ ที่มันถูกก็คือตัวนี้ ห้าหก อันนี้อยู่ในกลุ่มที่สาม กลุ่มที่หนึ่งก็มีก็ก็ นี่ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่หนึ่ง ก็คือตัวนี้ ห้าหก กลุ่มที่หนึ่ง ทีนี้มาดูงวดปัจจุบัน จะมาตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นมุมมองจากดวงยามก่อน เลขสามตัวเนี่ย ก็คือจะเป็นการจับในตำแหน่งของช่วงวันช่วงเวลาที่มันออกก็คือตัวนี้แหละ แปดก็มาจากตัวนี้ หนึ่งก็มาจากตัวนี้เก้าก็มาจากตัวนี้ นะครับสาม ก็มาจากกำลังวัน คือวันอังคารเนี่ย คือวันอังคารที่มันจะออก แปดก็เหมือนกันก็คือตัวนี้ห้าก็คือมาจากกำลังวัน หรือมันก็คือตำแหน่งที่เลขเจ็ดอยู่นี่แหละก็มีห้า แปดก็อย่างที่บอกก็นี่แปดห้าสองก็คือ ตัวนี้แหละแปดห้าสอง แปดสองศูนย์ก็คือตัวนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนแปดเก้าก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันแปดเก้าก็คือตัวนี้ เนี่ยคือแปดเก้า แปดห้า ก็จะอยู่ในกลุ่มของกำลังวันเหมือนกันสี่เจ็ดก็คือตัวนี้สี่ มีสี่มาจากตัวนี้เจ็ดมาจากตัวนี้ สี่ห้าก็มาจากจุดนี้ สี่สองก็คืออยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน คือตัวเลขเนี่ย มันก็จะอยู่ใน กำลังวันและกำลังยามนี่แหละ กำลังวันและช่วงยามที่มันจะออกเพราะยามพฤหัสวันอังคารเนี่ยเป็นยามที่ดี เป็นยามประสบความสำเร็จสมปรารถนา เลขห้าก็เลยยังมีอิทธิพล ในตำแหน่งพันธุนี้ บทจะมาก็มาคู่เนี่ย มันก็เลยได้ห้าสองมาด้วย คือช่วงเวลาที่มันออกเนี่ยมันก็จะอยู่ในยามสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง มันก็เลยจะอยู่มาจนประมาณสิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที แต่มันก็เกินไปนั่นแหละบางทีมันก็เกินไปถึงสี่โมงนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเอาช่วงเนี้ย ช่วงช่วงแรกของเวลา ยามที่ลอตเตอรี่ออกเนี่ยก็จะอยู่สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี้ ตัวเลขมันก็เลยมีทั้งเจ็ดทั้งแปดทั้งห้า มาเป็นตัวแทน ในช่วงวันเวลาที่ออกนะครับ ส่วนเลขสี่นี่มาจากภพลาภะ แล้วก็ภพ กระดุมพระ นะของยามเวลาออกแล้วก็พบพุตะก็คือหกที่ดึงเข้ามาร่วมด้วย ก็ตามนี้นะครับในช่องนี้ นี่คือเลขทั้งหมดทั้งมวลของมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยาม ชุดที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง ทีนี้มาดูในกลุ่มที่สอง สิบหน่วยบนแดนลี้ลับส่งเข้าประกวดนะครับ สิบหน่วยบนแดนลี้ลับส่งเข้าประกวดในหลักสิบหน่วยบนนะ ก็จะมีตามนี้ หกห้า และนี่ก็คือตัวเลขสิบหน่วยบนแดนลี้ลับส่งเข้าประกวดก็จะมีทั้งหมด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ก็จะมีทั้งหมดสิบหกชุดนะครับสิบหกชุด เป็นหลักสิบหลักหน่วยมาให้เรียบร้อยแล้ว สะดวกตัวไหนชอบตัวไหนก็คัดไปจัดเอา นะครับชอบตัวไหนสะดวกตัวไหนก็เอาไปเทียบดูแล้วก็จัดไปเลยนะครับส่วนเลขล่างเอ้ยไม่ใช่ ส่วนหลักร้อยนะหลักร้อยมีให้งวดนี้มีหลักร้อยมาให้สองตัว ชอบตัวไหนก็จับไปใส่เป็น หลักร้อยได้เลย นี่คือหลักร้อย นะครับหลักร้อยสิบหน่วยบน ก็มีหกเก้า ให้แค่สองตัวนี้ สูตรสองสูตรชนกันได้มาหกกับเก้า ก็มีตามนี้เลยนะครับ หลักสิบหน่วยบน ในกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สอง ทีนี้กลุ่มที่สามสิบหน่วยบนแดนลี้ลับจัดเข้าประกวดอีกเหมือนเดิม จะใช้สูตรหลักสิบสี่ตัวก็คือนี้ มีสอง สาม ห้า แปดเป็นหลักสิบสี่ตัว แล้วก็หลักหน่วยห้าตัวสองสูตรชนกัน ก็จะได้มาเป็นตัวเลขในฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้ ก็ได้ตัวเลขมาทั้งหมด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชุดนะครับสิบสองชุด เป็นสิบหน่วยบน เอามาชนกันสองสูตร นี่ก็คือสิบหน่วยบนแดนลี้ลับส่งเข้าประกวดเป็นกลุ่มที่สามนะครับ ก็มีสิบสองชุด ชอบตัวไหนก็ดู ประกอบกับสิ่งที่มีนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปไม่ต้องสนใจ เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางของตัวเลขเท่านั้น ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ทั้งกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามของสิบหน่วยบนแดนลี้ลับ